วัดแม่ขิง ศูนย์รวมศรัทธาบนดอย ตอน พิธีประดิษฐานส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นปฐมฤกษ์ ณ วัดแม่ขิง บ้านแม่โขง ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ดวงตะวันฉายแสงแข่งกับแรงศรัทธาของคนบนดอย ในวันที่คณะศรัทธาจากชนเผ่าต่างๆ เดินทางมาร่วมในพิธีอัญเชิญส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ไปยังวัดแม่ขิง ณ จุดตั้งต้นเส้นทางการอัญเชิญ ผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันที่หมู่บ้านแม่ขิงเหนือ ก่อนที่คณะพระภิกษุสามเณรแห่งวัดบ้านขุน นำโดยพระครูสังวรสิทธิโชติหรือพระอาจารย์วิชาญอิทธินาโค รองเจ้าคณะอำเภอฮอด เจ้าอาวาสวัดบ้านขุน และคณะพระเถระ จะเดินนำคณะศรัทธาจากชนเผ่ากะเหรี่ยง ลัวะ และชนพื้นเมือง ผ่านไปยังหมู่บ้านแม่โขงกลาง เข้าสู่หมู่บ้านแม่โขงใต้ ก่อนมุ่งหน้าไปยังวัดแม่ขิง ความเป็นระบบระเบียบสงบเสงี่ยมสง่างามของคณะพระภิกษุสามเณร น้อมนำใจผู้พบเห็นให้เกิดศรัทธา และเป็นต้นแบบงดงามให้คนบนดอยได้ก้าวเดินตามด้วยความเลื่อมใส ทุกย่างก้าวที่ร่วมอัญเชิญ จึงเป็นย่างก้าวที่สร้างความสุขทางใจให้บังเกิดขึ้น ซึ่งในเส้นทางอัญเชิญ ผู้คนจำนวนมากได้ร่วมกันอัญเชิญส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ด้วยความมุ่งมั่น ถึงแม้ส่วนประกอบชิ้นนี้จะมีน้ำหนักถึง 700 กิโลกรัม ก็ไม่อาจสร้างความหนักใจหรือสร้างอุปสรรคอื่นใดให้แก่ผู้แทนอัญเชิญ เพราะใจของทุกคนเกาะเกี่ยวเพียงบุญกุศลที่เกิดขึ้น ริ้วขบวนจึงเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างราบรื่น มั่นคง แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการอัญเชิญส่วนประกอบขององค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ไปยังวัดแม่ขิง
ถือว่างานบุญครั้งนี้ เป็นครั้งที่ 4 ผมไม่มาไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มาแล้วกลัวจะเสียดาย เพราะว่าเป็นบุญใหญ่แล้วก็เป็นบุญที่ใกล้บ้านเราตำบลเรา การได้มาร่วมงานครั้งนี้ผมก็ได้แบก ส่วนประกอบกันที่ดีรู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมในการ สร้างเจดีย์ การมาร่วมงานครั้งนี้ ผมว่าจะด้วยคนใดคนหนึ่งไม่ได้ครับต้องร่วมมือร่วมใจกัน เป็นความสามัคคีของชาวพุทธเรากำลังจะเริ่มนะครับ
ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ได้อัญเชิญชิ้นส่วน ของเจดีย์ ดอยสวรรค์นะครับ ได้มีส่วนร่วมในการแบกชิ้นส่วน ถึงแม้มันจะหนักครับ แต่พวกเราก็ช่วยกันนะครับ ทำให้เราภาคภูมิใจ ทำให้เราได้สร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ในชีวิต ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้มีโอกาส ได้ช่วยได้แบกนะครับ ที่สร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ ที่หมู่บ้านแม่ขิงแห่งนี้นะครับผม
มาได้เน่ไป อยู่ว่า เจดีเน่เดปตบตบะเน่อากีมนอลลกีบะเน่ปลยูบะ เอเน่ตบตบะเน่มาพายพาย มาเลมากีมาเลมากีอ๋อพยาเน่เน่ตบตบะเน่กีมนอลกีบะเน่โอใจบะเมียปกะเลเมียปกะโล เกมาบอกเกมาบายกูกาสวะ เอเน่เตยาก็เน่เน่ ตะกี้ตะกว่าม ก็เราเจเน่เน่เมียกเตยาวเน่ระเด เน่เน่เมียเกลมอเอเกรลมอเอเตยาวเน่เมียเกอาด ตะบตะบะโอเราก็ถือถือเราเราป่วยเราถือถือ
有咋的，这么这了这么的，大包的，大包的把的，把有多个这这那的，有的有个好有给，跑个比个比的不加了路啥不是，阿个呢的有啊回破老把老佛，什么咱们就这样呢？
พิธีอัญเชิญส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ไปยังวัดแม่ขิง สร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้เกิดขึ้น และเป็นการย้ำถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ของคณะศรัทธาจากทุกๆดอยที่พร้อมหลอมรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ให้แล้วเสร็จในเร็ววัน ให้เจดีย์แห่งพระรัตนตรัยแห่งนี้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของทุกชนเผ่าอย่างแท้จริง และจะเป็นต้นแบบให้ทุกๆดอยได้ปฏิบัติตามในภายหน้า กิจกรรมบุญทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นในการร่วมสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ ให้ก้าวสู่ความสำเร็จ จึงยังความปีติเป็นล้นพ้นให้แก่คนบนดอย ซึ่งนับว่าเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญที่จะนำพาผู้คนบนดอยอีกจำนวนมากให้มาร่วมเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างเจดีย์แห่งพระรัตนตรัย
รู้สึกดีใจและปลื้มใจมากเลยค่ะ เพราะว่ามาอีกไม่นานเนี่ยก็เจดีย์น้อยบนสวรรค์ก็จะสำเร็จแล้วค่ะ ที่เห็นคนเยอะๆคือว่าในหมู่บ้านเยอะๆอย่างเงี้ยเขารู้สึกดีใจมาก ที่คือว่าพี่เป็นคนที่นี่ใช่ไหมคะจะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านที่มาร่วมงานบุญวันนี้ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ อิ่มบุญมากค่ะ เป็นงานบุญอีกวันหนึ่งที่พวกเราชาวดอยมาร่วมงานค่ะ ไม่ว่าจะอยู่บ้านใกล้หรือหมู่บ้านใกล้เคียงก็มาร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็อิ่มบุญค่ะ
นะคะก็เป็นวันแรกที่หนูได้มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ปลาบปลื้มมากนะคะ ที่ได้เห็นชาวดอยทุกคนร่วมแรงร่วมใจมาที่งานนี้นะคะ ก็เห็นความกระตือรือร้นของทุกๆคนนะคะ ก็รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆค่ะ แล้วก็ มีความรู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็ จะมีแต่ความเจริญ ทางด้านวัตถุมากเกินไปนะคะ ซึ่งความเจริญทางจิตวิญญาณนั้นอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่แบบเขาได้มาสร้างวัดเจดีย์ที่แม่ขิงนะคะ ที่จะได้พัฒนาจิตใจของเรา เพราะว่าจิตใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าจิตใจของเราดีแล้วก็ บริสุทธิ์แล้วก็สะอาดใช่ไหมคะ ทุกๆสิ่งก็จะดีค่ะ
ก็มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้มาวันนี้แล้วก็รู้สึกปลื้มปีติเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มา แล้วก็เห็นทุกคนไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านใกล้หรือไกลที่เป็นชาวบ้านนะคะ ก็พยายามเดินทางมาค่ะ ก็ทุกคนก็พยายามกระจายข่าวกันค่ะ แต่อาจจะไม่ทั่วถึงค่ะ เพราะว่าบางที่ก็คืออยู่ไกลรถไม่สามารถไปได้อย่างนั้นค่ะ แต่ทุกคนก็พยายามมากันอย่างเต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่า บางที การเดินทางจะลำบากค่ะ แต่ทุกคนก็พยายามมาแล้วก็ตั้งใจมาด้วยใจค่ะ ก็รู้สึกปลื้มปีติแล้วก็มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆค่ะที่มาสร้างวัดเจดีย์ให้กับพวกเราค่ะ จะทำให้พวกเรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ
จากหมู่บ้านแม่โขง ขบวนอัญเชิญส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เคลื่อนมาถึงวัดแม่ขิงท่ามกลางความปีติใจของทุกๆคน และเป็นอีกครั้งที่พื้นที่ลานธรรมสถานที่ก่อสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ เต็มไปด้วยคณะพระภิกษุสามเณรและคณะศรัทธาจำนวนมากที่มาร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดพิธีประดิษฐานส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นปฐมฤกษ์ กิจกรรมที่เกิดขึ้นเกิดจากความสามัคคีของคนในชุมชนที่ต้องการให้ชุมชนบนดอยมีศูนย์รวมความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น ก่อนที่การประดิษฐานส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์จะเริ่มขึ้น พระครูสังวรสิทธิโชติประธานสงฆ์ในพิธีได้นำคณะศรัทธาร่วมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆให้ใจแช่มชื่นเบิกบานในบุญกุศลที่ได้ร่วมปฏิบัติบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต
ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย
โลกวิทู อนุ
น้อมนำชาวพุทธบนดอยจากดอยต่างๆให้มาร่วมสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์
ตตโร ปุริสธรร มสารถิสัท
ณวัดแม่ขิง
ธาเท ว
ที่ซึ่งจะเป็นสถานที่รวมใจชาวพุทธบนดอยทุกๆดอยให้มาร่วมประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ซึ่งความตั้งใจอันยิ่งใหญ่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นและดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง แม้เจดีย์แห่งพระรัตนตรัยแห่งนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้าง แต่ศรัทธาของคนบนดอยกลับหลั่งไหลมาสั่งสมบุญกุศลในบุญญาเขตแห่งนี้ไม่ขาดระยะ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่บังเกิดขึ้นในแต่ละครั้ง รวมถึงครั้งนี้ ในพิธีประดิษฐานส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นปฐมฤกษ์ จึงเป็นประดุจภาพสะท้อนความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาบนดอย แสดงให้เห็นว่าคนบนดอยพร้อมหลอมรวมศรัทธาในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรือง ภายหลังพิธีประดิษฐานส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นปฐมฤกษ์ พระครูสังวรสิทธิโชติประธานสงฆ์และพระเถระในพิธี ได้ร่วมปิดแผ่นทองส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นปฐมฤกษ์ณศูนย์กลางพิธี จากนั้นคณะพระภิกษุสามเณรได้ร่วมปิดแผ่นทองฐานรองชิ้นส่วนประกอบองค์พระเจดีย์ ก่อนที่คณะศรัทธาจากดอยต่างๆจะทยอยมาร่วมปิดแผ่นทองด้วยความปลาบปลื้มปีติใจในบุญกุศล ซึ่งการก่อสร้างองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ณวัดแม่ขิง นับเป็นการสร้างองค์พระเจดีย์ครั้งแรกในชีวิตของคนบนดอยแห่งนี้ ทุกๆคนที่มีโอกาสมาร่วมประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับองค์พระเจดีย์จึงบังเกิดความปลาบปลื้มปีติดีใจเป็นอย่างมาก
怎么不他妈呢？你咋这你要给这这个那个，没得这，带我大回，嘛大回，也国内的，到老大回，怎么的带我的这嘛我的这靠，收到给标了给的铺的累。
เอเนเนปนิวาเจดีเจเนเน กูกาเดป บากวาดกู มาร์กูกูเดโลปกวาดกูมาร์กูวาเนเนเลซีบาตมาเจเนตมากิตมากวาอันเนเนตมากิตมากวาเนคอนแท้ บาอยู่เจ้าบากวาเจ้าเดยูเดไซ เนเนเอามาเจ้ากวาเจ้า ดูแลรักษาดีๆ
เนี่ยก็ตาแต่บุกคอง บ้านเธอมาสู้มาซ่ามา เดซาเปียเทวดาเดมาเกิดตุลพุษากันมาซะ โอ้ยเลยเดี๋ยวซาเปีย เดี๋ยวเดมาเดี๋ยวเดมาเกิดโอ้ยเลยเดี๋ยว
ผมดีใจมากครับที่เจดีย์เกิดขึ้นบ้านผมครับ ผมจะดูแลรักษาให้ดีครับ
ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยน้อมนำชาวพุทธบนดอยจากดอยต่างๆให้มาร่วมสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ณวัดแม่ขิง ที่ซึ่งจะเป็นสถานที่รวมใจชาวพุทธบนดอยทุกๆดอยให้มาร่วมประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ซึ่งความตั้งใจอันยิ่งใหญ่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นและดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง แม้เจดีย์แห่งพระรัตนตรัยแห่งนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้าง แต่ศรัทธาของคนบนดอยกลับหลั่งไหลมาสั่งสมบุญกุศลในบุญญาเขตแห่งนี้ไม่ขาดระยะ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่บังเกิดขึ้นในแต่ละครั้ง รวมถึงครั้งนี้ ในพิธีประดิษฐานส่วนประกอบองค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์เป็นปฐมฤกษ์ จึงเป็นประดุจภาพสะท้อนความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาบนดอย แสดงให้เห็นว่าคนบนดอยพร้อมหลอมรวมศรัทธาในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรือง
ก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดพระธรรมกายอย่างมากนะครับที่ได้มีเมตตาให้กับพวกเราในการ อัญเชิญ ส่วนประกอบเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ถือว่าจะได้สำเร็จจะได้เกิดขึ้นจริงๆที่ณวัดแม่ขิงแห่งนี้นะครับ การ ที่จะทำอะไรเป็นหมู่เป็นคณะ เป็นคนเยอะๆถือว่าเป็นพลังของชาวพุทธถือว่าชาวดอยก็ถือว่าจะเริ่มเป็นชาวพุทธที่แท้จริง
ครับผมเป็นตัวแทนของหมู่บ้านแม่ของนะครับ ก็ขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่มาสร้างเจดีย์น้อยดอยสว่างนะครับ พวกเราจะรักษาและปกป้องให้เป็นอย่างดีนะครับ และจะช่วยหลวงพ่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ได้ทุกดอยแล้วครับ
จิตใจที่ตั้งมั่นของคนบนดอยที่ต้องการสร้างเจดีย์น้อยดอยสวรรค์ให้เป็นสถานที่รวมใจชาวพุทธบนดอย นับเป็นต้นแบบสำคัญที่ทำให้เกิดกระแสการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ขยายกว้างออกไปอย่างกว้างขวาง ทำให้ผู้คนอีกจำนวนนับไม่ถ้วนเห็นถึงความสำคัญในการจรรโลงพระพุทธศาสนาร่วมกัน และจะเป็นต้นแบบสำคัญให้ดอยอื่นๆได้ปฏิบัติตามสืบต่อไป ในอนาคตอันใกล้ องค์พระเจดีย์น้อยดอยสวรรค์จะเป็นพุทธสถานที่ผู้คนจากทั่วสารทิศจะได้เข้ามาสักการะบูชา ให้ความเลื่อมใสศรัทธาที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องน้อมใจผู้คนทั้งหลายให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการพัฒนาสันติสุขภายในให้บังเกิดขึ้น และเป็นการขยายปณิธานแห่งการสร้างสันติภาพที่แท้จริงร่วมกัน